กลับมาคุยกันนะคะในช่วงของรายการร้อยหนึ่งปฏิบัติการพลิกชีวิตนะคะคุณรัชพลเหล่าวานิชดิฉันสรีนาผู้เอี่ยม เอฟ เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่งค่ะสวัสดีค่ะคุณรัชพลค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะตอนนี้ตลาดหุ้นก็ปรับตัวลงไป ห้าจุดสี่ห้า นะอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบสอง จุดนะคะมูลค่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยสี่สิบเจ็ด ล้าน สิบอันดับหลักทรัพย์บ้านปูค่ะลงไป สิบแปด บาทอยู่ที่ หกร้อยสี่สิบสี่ ขณะที่ ไอ วี แอล นั้นลงไป เจ็ดสิบห้า สตางค์ล่าสุดนั้นอยู่ที่ สามสิบแปดบาทยี่สิบห้า ปตท สามร้อยห้าสิบสองลบหก เอส ที เอ ยี่สิบสอง บาทบวกไป ยี่สิบ สตางค์ บี บี แอล หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บวกไป ห้าสิบ สตางค์ เค ที บี สิบเจ็ด บาท สิบ สตางค์ค่ะลงไป สิบ สตางค์นะคะ เคแบงก์ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ บาทบวกไปบาทห้าสิบ ซี พี เอฟ สามสิบห้าบาทห้าสิบ ขึ้นไป ยี่สิบห้า สตางค์ปตท.สผ. หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า ลงไป สาม แจ๊ส สองบาทสิบสี่ นะคะลงไป สี่ สตางค์ค่ะ
อืมครับส่วนในสภาตอนนี้ยังไม่ไปถึงไหนนะฮะ
ค่ะคุณหมอเหวงพูดอยู่
ก็อยู่ในเรื่องว่าจะเอาญัตติ แก้ไขรัฐธรรมนูญแก้สองเก้าหนึ่งนี่มาพิจารณาอะไรกันหรือไม่ก็ยังชี้แจงกันอยู่เนี่ยนะฮะ
ค่ะแล้วก็นายแพทย์เหวงโตจิราการเนี่ยก่อนหน้านี้ชี้แจงเรื่องของข้อเสนอของอาจารย์คณิตนครที่ขอให้เลื่อนการพิจารณาแก้รัฐธรรมนูญโดยรอของข้อเสนอภาคประชาชนก่อนนะคะ
อือฮึ
นายแพทย์สุกิจก็จากพรรคประชาธิปัตย์ก็ประท้วงประธานสภาที่ให้นายแพทย์เหวงชี้แจงก่อนทั้งที่คนที่ขอสิทธิชี้แจงล่วงหน้านะคะแล้วก็มีต้องการให้สลับกันชี้แจงนี่ตอนนี้คุณหมอเหวงเนี่ยก็กำลังชี้แจงอยู่เหมือนกันเรื่องข้อเสนอของอาจารย์คณิตก็บอกว่าอยากให้ไปอ่านให้ละเอียดและให้เข้าใจตรงกันนะคะ
ครับ ครับ อืมอ่ะเดี๋ยววันนี้ก็มาคุย กับคุณเสกสรรโตวิวัฒน์ผู้อำนวยการกลุ่มกลยุทธ์บริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนรวมบัวหลวงจำกัดนะฮะก็ใครที่มีข้อสงสัยหรืออยากจะถามเกี่ยวกับเรื่องกองทุนรวมก็สามารถโทรเข้ามาได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวพักสักครู่ครับ
ค่ะ
ร้อยหนึ่งปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover
สนับสนุนโดย Bridges The Ultimate Lifestyle แผนกเสื้อผ้าสตรีเซ็นทรัล ธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทย เราเชื่อมพลังและความหลากหลายของอาเซียนเพื่อคุณ เลือกสร้างโอกาสเพิ่มผลตอบแทนกับกองทุนเปิดบัวหลวงตราสารหนี้ โทร ศูนย์ สอง หก เจ็ด สี่ หก สี่ แปด แปด กด แปด บริษัทหลักทรัพย์ซิโก้ ศูนย์รวมการลงทุนครบวงจร
ทุกท่านครับ ถ้าคุณคิดว่าซื้อ อาร์ เอ็ม เอฟ และ แอล ที เอฟ ที่ไหนๆก็ลดหย่อนภาษีได้เหมือนกัน คุณคิดถูก แต่ถ้าคิดว่าซื้อ อาร์ เอ็ม เอฟ และ แอล ที เอฟ ที่ไหนๆผลตอบแทนก็พอๆกัน คิดใหม่ครับ อาร์ เอ็ม เอฟ และ แอล ที เอฟ ที่ไหนๆก็ลดหย่อนภาษีได้เหมือนกัน แต่ผลตอบแทนต่างกัน เลือกให้ดี เลือกที่ใช่ เลือก อาร์ เอ็ม เอฟ แอล ที เอฟ ของบลจ.บัวหลวง โทร ศูนย์ สอง หก เจ็ด สี่ หก สี่ แปด แปด กด แปด หรือธนาคารกรุงเทพ โทร หนึ่ง สาม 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 การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุน
ในช่วงนี้ค่ะเรามีคุณเสกสรรที่จะมาร่วมคุยกันด้วยนะคะกับคุณเสกสรรโตวิวัฒน์ผู้อำนวยการกลุ่มกลยุทธ์องค์กรบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนรวมบัวหลวงนะคะสวัสดีค่ะคุณเสกสรรค่ะ
ครับ สวัสดีทุกท่านครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังที่อยากจะสอบถามคุณเสกสรรเรื่องของกองทุนหรือว่ามีเรื่องกองทุนทองต่อเนื่องด้วยนะคะก็เชิญได้นะคะ เอส เอ็ม เอส สี่แปดเจ็ดสี่หนึ่งศูนย์หนึ่งนะคะหมายเลขโทรศัพท์ศูนย์ สอง หก สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง เก้า หนึ่งค่ะ
ครับ
มาที่กองทุน
เห็นว่าจะชวนคุยเกี่ยวเรื่องกองทุนทองที่มีรู้สึกจะเป็นศศินใช่ไหมฮะที่เขาให้ความเห็นเรื่องไอ้ราคาปิดที่มันกระโดด
กระโดดอ่า
ที่สิงคโปร์แล้วก็มีแนวทางว่าจะแก้ไขกันยังไงอะไรเนี่ยนะฮะหลายท่านอาจจะยังไม่ค่อยไม่ค่อยเอ่อทราบรายละเอียดนะเล่าสู่กันฟังสักนิดกันฮะคุณเสกสรร
ครับเอาแบบย่อๆแล้วกันนะครับคือในส่วนของศศินวันนั้นก็ได้แถลงตัวงานวิจัยออกมา
ครับ
ซึ่งก็เป็น paper ที่ส่งไปยังสื่อต่างๆอยู่แล้ว
อืม
ตัว paper นั้นได้ได้บอกถึงปัญหาแล้วก็สิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงในวันที่ สามสิบ ธันวานะครับ ว่ามันเป็นปัญหาเกิดขึ้นจากการที่ใช้ราคาปิดณตลาดสิงคโปร์
ครับ อืม
นะครับ ซึ่งเป็นราคาปิดสุดท้าย แล้วก็มองว่าเอ้ยราคานี้มันไม่
ฮะ
work นะ แล้วก็มุมมองเนี่ยก็มีก็มีทางเลือกเหมือนกับว่ามีมีข้อเสนอแนะว่าให้ไปใช้ราคาเฉลี่ยก่อนปิดไหมหรือว่าไปใช้ราคาที่เป็น
อืม ที่บอกอะไรนะเฉลี่ยหนึ่งชั่วโมงอะไรนั่นเหรอ
สิบห้าถึงสามสิบ นาทีหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ ฮะฮะ
หรือว่าก็ไปบอกว่าก็ไปใช้ราคาที่เป็นราคา ไอ เอ็น วี คือราคาที่เป็น spider จริงๆ ไม่ใช่ราคาที่เทรดในตลาด
อืมฮึ
จะดีกว่าไหมอะไรอย่างนี้เนี่ยครับ
อืมฮึ
นี่คือมุมมองตรงนั้น
อืม
ซึ่งวันนั้นก็มีตัวแทนของทางธุรกิจกองทุนรวมไปร่วมรับฟังด้วยนะครับ แล้วก็ สิ่งที่พูดคุยการถกเถียงหรือว่าแลกเปลี่ยนกันในวันนั้น ผมผมอยากจะใช้คำว่าแลกเปลี่ยนนะครับ เพราะว่า
ครับ
ก็เป็นมุมมองคือศศินเนี่ยได้ทำวิจัยซึ่งเราก็มองว่าเออก็เป็นสิ่งดีที่มาช่วยกันชี้จุดที่มันมีปัญหา แต่ว่าเผอิญว่าทางฝั่งบลจ.เองเนี่ยเราเราไม่ทราบมาก่อนว่ามีการทำ paper ตรงนี้เผยแพร่ไม่อย่างนั้นเนี่ยเราจะไปช่วย comment หรือว่าช่วยแจ้งเขาให้ข้อมูลบางอย่างซึ่งมันอาจจะทำให้
อืม
paper สมบูรณ์ขึ้น สิ่งที่วันนั้นเราได้คุยกันวันนั้นก็คือว่าเพื่อให้เราเข้าใจก่อนว่าการที่บลจ.เลือกราคาปิดของสิงคโปร์เนี่ยมันไม่ใช่ว่าเราอยากจะทำแล้วเราทำ
อืม ครับ
มันเป็นเรื่องของมาตรฐานบัญชีที่ปฏิบัติกันทั่วโลก
อืม
และกฎหมายของไทยหรือว่ากฎของกลต.ที่ประกาศก็บอกว่าให้กองทุนดำเนินการโดย เป็นไปตามมาตรฐานบัญชีอันนี้คือข้อปฏิบัติที่มีอยู่
อืม
นะครับเป็นไปเป็นไปตามมาตรฐานบัญชีแต่ต่างประเทศกองทุนเองเขาไม่ได้ผูกกับมาตรฐานบัญชีเป๊ะๆแบบนี้
อืม
นะครับบางประเทศไม่ได้ผูกเป๊ะๆเพราะฉะนั้นบางครั้งการคำนวณ เอ็น เอ วี ของเขาอาจจะไม่เป็นไปตามมาตรฐานบัญชีก็ได้
อืม
แต่ว่ามันก็ต้อง declare ในมาตรฐานเรื่องของผู้สอบบัญชีอะไรกันไปนะครับแต่ของเราเนี่ยมันผูกไว้ตรงนั้นบลจ.ต่างๆวันนั้นที่เกิดขึ้นเนี่ยก็พิจารณาแล้วว่าอ่ะเพื่อความชัดเจนตรงนั้นเพราะมันก็ critical อยู่พอสมควรเพราะเป็นวันที่สามสิบธันวา
อืม
ด้วยมีเรื่อง ไอ เอ็ม เอฟ ด้วยอะไรด้วยนะครับเราก็เราก็จำเป็นที่ต้องปฏิบัติตามมาตรฐานบัญชี
อืม
ตรงนั้นไปนะครับมันก็มีประเด็นคุยกันอยู่เหมือนกันว่าจริงๆแล้วมันมีช่องให้บลจ.พิจารณาโดยใช้วิจารณญาณได้
ครับ
แต่ว่าไอ้ตรงนั้นเนี่ยเราดูแล้วว่า เฮ้ยวิจารณญาณตรงนี้มันจะอ้างมันจะอ้างด้วยเหตุใดอะไรยังไงเพราะว่ามันเป็นราคาสุดท้ายแล้วก็ราคาปิด ตรงนั้นออกมาคือมันไม่ปกติละแต่ว่าณวันนั้นมันจะมีใครรับประกันได้ว่าเปิดมาแล้วมันไม่ได้เป็นราคาที่กระโดดต่อ
อืม
มันเกิดอะไรขึ้นเราก็ไม่รู้
ค่ะ
ใช่ไหมฮะมันจึงทำให้เราใช้ราคาราคาอ่าที่เป็นเพราะว่ามันมันนิ่งปกติมาทั้งวันนะครับ
อืมอืม ครับ
แล้วมันเกิดในช่วง market ช่วง call market ช่วงสุดท้ายแล้วก็โดดไป
อืม
ตรงนั้นทำให้บลจเราก็จะเป็นจะต้องใช้เป็นนั้นมาตามมาตรฐานบัญชีเพราะถ้าไปใช้อื่นในอันอื่นแล้วผิดเนี่ยมันจะหนักกว่า
อืม
อืม
นะครับก็ก็เป็นเหตุให้เกิดขึ้นสิ่งที่สิ่งที่มีคำแนะนำออกมาในวันนั้นก็คือบอกว่าให้ไปใช้ราคาเฉลี่ยไหม
อืม
นะครับเราก็บอกว่าเอาก็เป็นแนวทางที่ต้องคุยกันว่าเอ๊ะ แล้วถ้าสมมติว่ากองทุนอาจจะเป็นทองเพราะมันเป็นลิงก์อิงกับอิงกับ asset ตัวเดียวในตลาด
อ่ะ
อ่าถ้ามีการไม่ปกติแล้วเนี่ย เราจะทำอย่างไรนะครับมันจะมันจะไล่อย่างนี้เลยครับว่า เอ๊ะ ถ้าสมมุติว่าจะเปลี่ยนจากราคาปิดมาตรฐานบัญชีไปใช้อันอื่นคุณจะใช้กับกองประเภทไหน
อืม
asset ประเภทไหนบ้าง
อืม
มันยาวมันคือมันไม่ใช่แก้ง่ายๆอ่ะเพราะมันจะลากยาวไปหมดเลยว่า
อืม
แล้วหุ้นล่ะคุณต้องใช้ไหมกองหุ้นแล้วกองกี่ตัวล่ะ
อืม
เอฟ ไอ เอฟ หรือเปล่าเท่านั้นหรอแล้ว
อืม
เอฟ ไอ เอฟ ที่ลงสามกองล่ะ
อืม
เอ๊ะแล้วมีสัดส่วนเท่าไหร่ถึงถือว่ามีนัยสำคัญที่ต้องใช้
อืม
แล้วพอจะใช้ราคาเท่าไหร่ถึงจะเรียกว่าผิดปกติล่ะ ตัวสามเปอร์เซ็นต์
อืม
ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือหรือต้องเทียบกับอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วพอใช้แล้วคุณจะใช้ราคาอะไรอีก
อืม
ถูกไหมฮะคุณจะใช้ราคาเฉลี่ย
อืม
สิบห้าถึงสามสิบ นาที อย่างที่แนะนำมาอ่าแล้วก็ถามว่าแล้วทำไมไม่ใช้ชั่วโมงล่ะก็ซื้อก็ระหว่างมันไม่ได้ตอบโจทย์ตรงนั้น
อืม อืมอืม
ใช่ไหมครับหรือบอกว่าใช้ราคา เอ็น เอ วี ซึ่งอันนี้เราบอกว่าเออไม่น่าเป็นไปได้อันตรายมากเพราะว่า เราไม่ได้ซื้อขายกับราคา เอ็น เอ วี ไอ เอ็น เอ วี เราซื้อขายตามราคา
อืม
market มันยิ่งเพี้ยนไปอีก
อืม อืม
ซึ่งซึ่งตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่ทางสมาคมก็ได้หารือกับกลตอย่างที่ได้เรียนว่าหารือตั้งแต่มีเรื่องอยู่นะครับแล้วก็
ครับ
ตอนนี้ก็ร่วมมือกันเพื่อหา solution แล้วก็ข้อสรุปที่คิดว่า เพราะว่าเราก็ไม่อยากให้เหตุแบบนี้มันเกิดขึ้น แล้วเป็นกระทบกับผู้ถือหน่วยโดยที่มันไม่ถูกต้องอยู่เหมือนกัน
อืม ครับ ครับ
นะครับอันนี้ก็เป็น
ก็ก็
ภาพคร่าวๆ
ความหมายคือต้องดูก่อนว่าจะเอา asset ประเภทไหน นะเช่นสมมติชอบบอกว่ากองทุนทองถ้าถ้าตอนนี้แล้วก็ต้องมาดูด้วยว่าเอ่อในกรณีที่จะใช้ราคาเฉลี่ยจะสามสิบห้าหรือสามสิบนาทีก่อนปิดก็ต้องไปดูว่าเอ่อจะใช้ต่อเมื่อเหตุการณ์ไหนใช่ไหมว่ามันโดดไปกี่เปอร์เซ็นต์ถึงจะต้องไปเอาราคาเฉลี่ยถ้าปกติก็ใช้ราคาปิดเหมือนเดิมไหมอะไรแบบนั้นใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับคือเวลาดูเราถ้าเรามองเฉพาะกองทองที่มีปัญหาเนี่ย
อืม ครับ
เราก็อาจจะมองว่ามันก็ไม่ยากอะไรแต่จริงๆเวลาการปฏิบัติหรือกฎที่มันออกมาเนี่ย
อืม
เราต้องดูว่ามันจะครอบคลุมอะไร
อืม
เพราะเราไม่อยากให้เป็นลิงแก้แหที่ว่าเราแก้อันหนึ่งแล้วไปพันตรงจุดอื่นแล้วมันไปยุ่งไปหมด
อืม อืมอืม
แล้วแล้วสิ่งที่มันมีอยู่มันเป็นมาตรฐานหลักที่สากลยอมรับอยู่แล้ว
อืม ครับ
แล้วถ้าวันหนึ่งเราบอกว่าเราไปใช้อย่างอื่นเนี่ยคุณต้องเอาให้ชัดนะ
เช่นสมมติไปแก้ที่ทองเดี๋ยวมีน้ำมันอีกอะไรนั้นอ่า
ใช่มันก็เถียงมันก็คุยกันเยอะอะฮะคือเราเองเราก็อยากจะให้เกิดสิ่งที่ดีที่สุดแล้วก็
ครับครับ อืม
เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยทาง ดี บี เอส Vickers
อืมอืม
เขาก็มาหารือกับเขาก็มาแล้วก็มีทางตลาดตัวแทน X Singapore Exchange เขาก็มาด้วยตัวแทนของ
อืม
ตัว เอส พี ดี อาร์ เศรษฐกิจโกไอตัว เอส พี ดี อาร์ เนี่ยเขาก็มาด้วยแล้วก็
อืมอืม
มีทางคนไทยเข้าไปคุยกัน
อืม
ซึ่งทางสิงคโปร์ Exchange เนี่ยเขาก็เขาก็อธิบายแล้วเขาก็ยืนยันนะครับว่า ตลาดของเขามีระบบเรื่องมีเรื่องของความโปร่งใสมีการปฏิบัติของเขาที่ in line กับตลาดหลักทั่วโลกอยู่แล้ว
ครับ
ในช่วงมาฮอล market จะเป็นยังไง random ราคาปิดแบบไหนกดแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยครับคือเขาก็พยายามจะ
อืม
อธิบายว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นไปตามมาตรฐานนะคือมันเป็น error ที่มันเกิดขึ้น
อืมอืม ครับ
มันเป็น error ที่มันไม่ได้มีเจตนาอะไรหรือว่ามีคนจงใจอย่างที่ ที่มีสมมติฐานเกิดขึ้นว่ามีคนทำราคานั้นมา
ครับ